สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเตะบอลกับเติ้ลกับน้องปุกแป้งครับ ไปชมกันเลยครับ อุ้ย คือแก พี่เติ้ลแป้งอยู่ฝั่งไหน ฝั่งไหนแป้งอยู่ฝั่ง ตรงนี้ตรงนี้แล้วกันแป้ง ตรงนี้ เอาเลยแป้งอยู่ตรงนี้ เออ ตรงจุดตรงจุดตรงนี้ นะปุกแป้ง อยู่ตรงนี้ ดูตรงนั้นรอบหน่อย ไปมาตรงนี้ ตรงที่ยืนนะยิ้ม ยิ้ม
เข้ามาร่มๆหน่อยสิคะลูกเข้าร่มๆค่ะ
โอเค พร้อมนะ อืม
อ่ะเข้าร่มหน่อยค่ะลูกไป
เราจะไปนู่นเดินไปมาแป้ง แป้งมา อยู่ฝั่งนู้น ตรงนู้น ตรงฝั่งนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มันแดดร้อน แต่ไม่มันแดดอ่ะเออตรงนี้
มันแดดเนาะแดดเข้าร่มดีกว่าเดี๋ยวเข้าร่มเข้าร่มไป
ตรงนี้แป้งตรงนี้
เข้าร่มนะคะ
มาพร้อม หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวรถมา
นั่งบนก็ได้ มีรถ
ช่วงนี้คือช่วงอะไรคะนั่งรอให้รถผ่านใช่ไหม
ได้ครับ
อืม
ถ้ารถมาชนเราเดี๋ยวเราก็ กัน รถชนนะครับ
เออเราต้องดูรถด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ดูรถกันใหญ่เลย
ซื้อขยะคันใหญ่เลย
เออ เล่นต่อกันได้แล้วค่ะรถไปหมดแล้ว
นั่นไง รถสีแดงโอ้
<laughs>
แป้ง
อ่า
มันใหญ่มากเลยนะแป้งมาแป้งอยู่
ให้น้องอยู่ตรงร่มมันนะลูก
เออมา
เดี๋ยวมันร้อน
อยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่ไปนั่น ทำไมต้องหยิบเลย เอา
อ่ะพี่เติ้ลเร็ว
ป้ามาไฟ ป้ามาไฟมา
ๆไม่มี
พอนะ
ไปเลย
สอง
เอาว้าวโอ้โหมันไปไกล
ได้อ่ะ
ไปไกลแล้วพี่เติ้ลต้องรับผิดชอบแล้ว ว้าวอ่ะกลับมาครับกลับมาครับ มาหน้าบ้านแล้วครับ
Ready, go!
ตีโตมันจะโตห้ามใหญ่โตสูง
เตะมาเลย โน่นน้องปุกแป้งเต้นรอละตึงตะตะตึง <laughs> โอ้ ปึ้ง
ไหนอ่ะ
แล้วนะปุกแป้งจะเตะละโอ้ตึงเลย ตึงเลยปิ้วปิ้วปิ้ว
จ้า
เกิดพี่เติ้ลเกิดความสงสัยอีกแล้ว ใครคุยอะไรกัน ฮะเตะมาลูกเตะมา ว้ายทำไมชอบเตะโดนตากล้องจังเลยเนี่ย
ไปเก็บเองก็ได้
พี่เติ้ลพี่เติ้ลทำอะไรรอน่ะพี่เติ้ล <laughs> น้องปุกแป้งเตะไปแล้วค่ะเอายังไม่ไปเอาอีกเอาอีก
โอเคอีกครั้งหนึ่ง
เอาอีกครั้งหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ไป พี่เติ้ลมีเอะด้วยเหรอคะ <laughs>
หนู หนูไม่ไม่ได้แต่งเท้า
ไม่ใส่รองเท้าเหรอ จะถอดแล้วเหรอคะลูก อ่าถอดก็ถอดอ่า
แล้วถ้าหนูเหยียบแก้วอ่ะ มันมันไม่มีหรอกตรงนั้นอ่ะ หาว่าไม่เตือนอ่ะ พร้อมนะ พร้อมแล้วค่ะ หนึ่งสองสาม เล่นรองเท้าดีกว่า
อ้าวครูแป้งเปลี่ยนใจอีกแล้วใส่รองเท้าดีกว่า
ทำไมเต้นไม่ใส่รองเท้าเต้นนานอ่ะ เพราะเต้นอยู่รองเท้า หนึ่งสอง จับไป
<laughs>
โยนโยนมานะเล่นโยนนะป่ะ
ครับเล่นโยนครับลูก
หนึ่งสองสาม
อ่าขยับมาอีกค่ะขยับมาหน้าบ้านเราลูก
พอพอ พอ พอ
พอแล้วน้องปุกน้องปุกคะมันโดนแดดแล้วลูกไม่เอาไม่เอา เข้าร่มค่ะเข้าร่มอ่า อ่าหลบมอไซค์กันก่อนเอาเราหลบมอเตอร์ไซค์กันก่อน หลบมอเตอร์ไซค์ bye bye พี่มอเตอร์ไซค์ก่อน <laughs> พี่ฟู้ดแพนด้าเอาละมาแล้ว
รอนะ ไปอยู่ที่เดิม
ขยับมาอีกสิพี่ต้นขา น้องมันไกลน้องไป
สอง
ว้ายเข้าไปไหนนะ
จับเลย
เดี๋ยวเรามากระโดดดึงๆกันดีกว่าไหม
แม่นี่แล้ว
กระโดดดึงๆกับลูกบอลดีกว่าไหม อะไรลูกปุกแป้งเจออะไร
จะมูมะม่วงตกลงพื้น
ไหนมะม่วงตกลงพื้นเหรอ
เล่นเกมนี้กัน
เล่นเกมอะไรคะ
เล่นเกมกระโดด
กระโดดได้ได้ได้เล่นเลยค่ะ
ตาพี่ก่อนนะ ดูนี่สองเดี๋ยวดูพี่ก่อนนะ
ว้าว ไหน ว้าว
พี่ก็มาดูเตะ
เอาละปุกแป้งทำได้ไหม
เอา
ว้าย
ต้องรับผิดชอบเอง ต้องพี่แป้งไปลูกบอลดีกว่านะ ไปลูกบอล วิ่ง
หนูอยากวิ่ง
วิ่งวิ่งกันไหมครับ เล่นแข่งวิ่งไหม
ได้จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนครับ
เล่นแข่งวิ่ง ไปถึงตรงไหนอ่ะ
เอาไปถึง
เริ่มจากมาไปตรงนี้ก่อน
อ่าเริ่มมอเตอร์ไซค์แล้วใครมาถึงป้าคนนั้นชนะนะเอ้ยใครมาถึงลูกบอลก่อนแต่ลูกบอลก่อนดีกว่า โอ้โหยังไม่มีคนแตะลูกบอลยังไม่มีคนชนะนะต้องกลับไปแตะลูกบอลก่อนปุกแป้ง
หนึ่งสองสาม
<laughs> หรือพี่เติ้ลเมื่อกี้กรรมการดูไม่ทันใครถึงลูกบอลก่อนคะ
หนู
เออ แล้วเอาไปยิงฉุบกันดีกว่าใครชนะ
ไปยิงฉุบ คุณชนะ
จริงๆพี่พี่เติ้ลชนะหรือปุกแป้งชนะเมื่อกี้
ไม่ชนะ
เมื่อกี้ใครออกอะไรปุกแป้งออกอะไรคะ
ตั้งใจ
กรรไกรพี่เติ้ลออก
คอน
อ่ะค้อนกับกรรไกรอันไหนชนะคะ
คอน
ค้อนค้อนชนะนะคะ ไม่เป็นไรเป่ายิงฉุบกันใหม่
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถมาหรือ
ไปยิงฉุบหนูเสียไปชนะ
รถมาอ่ะ เดี๋ยวรถก่อนหลบรถก่อน
เอ้ยมา เราต้องหลบรถ
อ่ะแล้วเรามาเป่ายิงฉุบกัน
ไปยิงฉุบ
ยิงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อ้าว พี่เสียสละให้น้องชนะ
อ่ะพี่เสียสละเหรอ โอ้พี่ใจดีจังเลยอ่ะปุกแป้งขอบคุณพี่เติ้ลหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทำยังไง
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไร
เก่งจังเลยอุ้ยพี่เติ้ลบอกว่าอะไรนะครับ
ไม่เป็นไรแป้ง
โอ้โห พี่น้องคู่นี้น่ารักมากเลย
ว้าว
เมื่อกี้น้องปุกแป้งบอกว่ามะม่วงเราร่วงเหรอ
ใช่
ไหนดูมะม่วงเราหน่อยสิมันมีมะม่วงหรือเปล่าไหนปุกแป้งชี้ดินะต้นไหนต้นมะม่วง
นี่
นี่เหรอ นี่เหรอไหนไหนไหน
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ขอขอนะขอขอหน่อยค่ะ
อ่ะเริ่มเริ่มต้นใหม่เลยเหรอเนี่ย ต้องต้องเริ่มต้นใหม่อ้าว ไหนมาดูสิ
อันนี้
นี่แม่ให้ดูมะม่วงนี่มะม่วงเรานี่เร็วเร็วเร็ว มะม่วงเราโอ้โห ต้นมะม่วงของเรา
แป้งมาเตะกัน
อ่ะพี่เติ้ลชวนไปเล่นละ น้องปุกเอามะม่วงไปทิ้งขยะ ไปทิ้งข้างขยะ
ไหน
เห็นหอยด้วยเหรอ ไหนไหนหอยตรงไหนคะ
ไปดูไปดูต้น
ไหน
ที่ตรงนั้นน่าขยะ
ปุกแป้งกลัวเหรอคะ
ไหนอ่ะ
พี่เติ้ลมองไม่เห็นหอยแล้ว
ได้หนูหาเอง อยู่ตรงนี้ นี่ครับท่านผู้ชมมีสองตัวครับ
ไหน
นี่ครับมีสองตัว
มันมาตัวเล็กมากเลยนะ
นี่ครับมีท่านสองตัวครับ
โอ
ทำมาตัว
้
อันนี้เป็นแม่อันนี้เป็นลูกครับ
เล็กมากเลย
อ๋อเหรอมันคือหอยอะไรคะ
มันตัวเล็กมากเลยนะเนี่ย
หอย
อ๋อมันตัวเล็กเหรอคะ
ครับ
มันตายไปแล้ว
มันอะไรนะลูก
มันตายไปแล้วค่ะ
เหรอทำไมมันถึงตายอ่ะ
ปล่อยให้มันไปสุคติดีกว่า
ปล่อยให้มันไปสู่สุคติ
ไปทิ้งด้วย ไปแป้งไปเล่นเตะบอล แป้งอยู่ฝั่งนี้แหละ
รถมานะลูกมอเตอร์ไซค์ เป็นข้างนอกบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเนาะรถวิ่งผ่านบ่อยแต่ว่าหมู่บ้านเราไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่ไม่ค่อยมีรถวิ่ง
แป้งนะ
อ่ะ เอาเลยจ้า
พอนะ
หมามากแล้ว
อะไรอะไรนะ
กลัวหมาหลบหมาแล้วแล้ว
หลบหมาเร็วพี่ต้นหลบหมา หมาเข้าบ้านไปแล้ว <laughs> น้องปลูกแป้งกลัวหมาไง มาพี่เติ้ลเตะมา
หนูไม่อยากเล่นอ่ะเข้าบ้านแหละ
หนูไม่อยากเล่นอยากเข้าบ้านงั้นพี่เติ้ลกลับมาก่อนเร็ว
หนูจะมาม่วงแล้ว
มะม่วงหล่นเยอะจังเลยอ่ะ
นี่ไงค่ะคุณผู้ชม
อยากเล่นอะไรอ่ะ
โอ้ไปชอบนะ
เล่นวิ่งได้แปดไหม
อืม
มาใครเป็นพี่ อ่าพี่เสียสละให้หนูหนีนะพี่เป็น
เย้
เดี๋ยวเพิ่งหนีนะ
หนูจะไปมาแล้ว
มาหนีพี่ หนี ไป อ่าพี่เป็นอ้อมก็ได้หนีไปไกลๆเดี๋ยวพี่วิ่งไป
เดี๋ยวหนูหนูหนูไล่แปะเต้นให้
ไปเลย ไปเลย เดินหนังเดินเดินหนังเดินวางเงี้ยโอ้ไปเลย เดินหนังเดินเดินเดินหนังเดิน
แบะแบะได้แล้ว
อ่ะพี่เป็น
หนึ่งสองสาม
ลูก อ้าว รถมาสองคัน
เอาหลบรถกันก่อน
ไหนอ่ะ
หลบรถกันข้างนอกลูกรถมาแล้ว
ข้างไหนอ่ะ
เดี๋ยวรถกำลังผ่านมาค่ะ
แล้วกำลังขี่ขันนั่ง
เอาเรา เดี๋ยวเรา เราบ๊ายบายท่านผู้ชมไว้ก่อนดีกว่านะ
เจอมะม่วงอีกแล้ว
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะด้วยลูก
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีครับ
เดี๋ยวค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุกแป้งล่ะ พี่ปุกแป้งสวัสดีหรือยัง
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
อูจะอูจะอูจะ
ย
อูจะอูจะ
อูจะ
จะอูจะอูจะ